สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PETCH Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวหนังสือกันนะครับ อ่านจบเพิ่งจบไปนะครับ หนังสือเล่มนี้คือการใช้สมองพลังบวกดึงดูด พลังความสุขนะครับ ก่อนจะไปเล่าเรื่องยังไง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง PETCH Channel ไว้ให้ด้วยนะครับ วันนี้หนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือยอดฮิตอีกเล่มหนึ่งเช่นกันนะครับ ผมก็ได้มาจาก แอปส้มนะครับ ซึ่งก็มีโปรโมชั่นผมว่าน่าจะถูกกว่า งานหนังสืออีกนะครับ เพราะลดได้ 50% นะครับ ลองดูนะครับ เป็นช่องทางของคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปงานหนังสือเหมือนคนกรุงเทพนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ครับ จริงๆก็ เหมือนหนังสือ พลังบวกหลายๆเล่มนะครับ แต่ว่า ในเล่มนี้ก็จะมีความพิเศษนิดนึงที่พูดถึงกฎของแรงสั่นสะเทือนนะครับ ในบทแรกนะครับก็ พูดถึงความสำคัญของความรู้สึกนะครับ จริง แรงสั่นสะเทือนเนี่ยก็จะมี แรงสั่นสะเทือนที่ด้านบวกและแรงสั่นสะเทือนด้านลบนะครับ ถ้าเราไปอยู่ตรงข้ามขั้วกันเนี่ยแรงสั่นสะเทือนในเล่มนี้ที่หมายถึงนะครับ ก็จะเราอยู่กันยากนะครับ หรืออยู่กันไม่ได้เนาะ ถ้าเราอยู่กับคนบวกบวกก็จะเป็นพลังบวกให้แก่เราก็จะมีแรงสั่นสะเทือนมาหาเราเนาะ จริงก็ความรู้สึกดีเท่านั้นนะครับ ก็ ทำให้ พวกเราเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้โดย ไม่ต้อง คิดอะไรเยอะแยะนะครับ ถัดไปนะครับคือบทที่2นะครับเป็นพฤติกรรมของ วิถีชีวิตพลังบวกนะครับ จริงๆ การที่เราเนี่ย จะไปอยู่ท่ามกลางคนที่คิดบวกนะครับ จะทำให้เรา สามารถบวก คิดพลังบวกไปได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อไหร่ที่เราไปเจอคนที่คิดพลังลบ เราก็แค่มองข้ามเข้าไปนะครับ เราก็ไปเจอคนที่ ประสบความสำเร็จหรือเขามีแนวคิดด้านบวกๆมากกว่านะครับ ก็อย่าไปคลุกกับคนพวกนั้นเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนาะเราต้องให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนนะครับ อย่าง ตัวผมเองช่วงนี้เข้าใจว่าทำงานหนักมากนะครับ จริงๆการพักผ่อนของเราคือการได้ refresh สมองอย่างดีนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ผมก็เลยนอนอย่างเต็มที่นะครับ ถัดไปก็ค้นหาแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็สามารถค้นหาได้แรงบันดาลใจได้จากหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสืออย่างผมเองนะครับ ก็หาแรงบันดาลใจจากผู้ที่มีประสบความสำเร็จแล้วก็เอามาอ่านนะครับ หรือหาแรงบันดาลใจจากไอดอลของเรานะครับว่า แต่ละคนที่เราสนใจเนี่ยมี แนวทางการปฏิบัติยังไงนะครับ คือหาไอดอลนั่นเองนะครับ ก็ใส่ใจในปัจจุบันนะครับ ใน สิ่งที่ผมคิดมานะครับ คือการทำปัจจุบันเนี่ย จริงๆ ปัจจุบันก็คือ อนาคตของเมื่ออดีตเนาะ ทีนี้ เราตั้งเป้าหมายไว้ครับ ความสำเร็จบางอย่างของผมเองในวันนี้เนี่ย ก็คือการตั้งเป้าหมายของอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีเนี่ยในอนาคตของเรานั่นก็คือเป้าหมายของเรา เราก็ทำไปได้นะครับ ถัดไปในหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงการทำสมาธินะครับ ไม่ว่าหนังสือเล่มไหนๆที่เป็นพลังบวกนะครับ เขาก็จะพูดถึง การทำสมาธิเสมอเนาะจริงการทำสมาธิไม่จำเป็นต้องเป็นการนั่งสมาธิเสมอไปนะครับ จริงการทำสมาธิเนี่ย ทำบางอย่างให้จิตใจจดจ่อทำให้จิตใจสงบกับการทำอะไรบางอย่างนั้นก็ถือเป็นการทำสมาธิเช่นกันนะครับ การอ่านหนังสือก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราอ่าน โดยเรามีสมาธิมากๆเนี่ย การแค่เรากวาดตาไปเราก็เข้าใจแล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่มีสมาธิเนี่ยเราก็อ่าน ผ่านไปหนึ่งย่อหน้า เอ๊ะเราไม่เข้าใจก็วนกลับมาอ่านอยู่นั่นนะครับ ในบทถัดไปเนาะเขาจะพูดถึงว่าเอาตัวเองมาก่อนนะครับ คือไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่การเอาตัวเองมาก่อนเนี่ย คือเราต้องสำรวจพฤติกรรมตัวเองก่อนว่า เราทำไปแล้วมีความสุขไหม ถ้าเราไม่มีความสุขเราก็ไม่ควรจะทำเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เลือก มิตรแท้นะครับ คนที่แบบ คอยให้กำลังใจเราให้ support เราเสมอนะครับ จริงคนที่ ไม่ได้ให้กำลังใจเรา ก็ปล่อยเขาไปเถอะครับ ก็ ปล่อยให้เขาไปตามทางของเขา แต่ว่าเราก็แค่เลือกมิตรที่เป็น พลังเป็นกำลังใจให้เราเนาะ นอกจากนั้นเราก็ควรอยู่เคียงข้างคนอื่นด้วยนะครับ คนที่เราคิดว่า เราอยากจะอยู่เคียงข้างเราก็ต้องให้กำลังใจเขานะครับ เป็นพลังบวกให้เขาเช่นกันนะครับ แล้วก็ในเล่มนี้ก็จะบอกว่ามีวิธีการจัดการกับคนคิดลบนะครับ จริงๆเราไม่สามารถได้เปลี่ยนคนอื่นได้เนาะว่าจะให้เขาคิดบวกหรือคิดลบ แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนได้เนี่ยคือตัวเราเองนะครับ เราก็จะมีการ กระบวนการและวิธีการในหนังสือเล่มนี้ก็จะกล่าวไว้นะครับ mindset ของคนคิดลบแล้วเราต้องจัดการยังไงให้เราเข้าใจเขา เขาคิดได้แค่นั้นแหละครับ เขาจะทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าการจัดการของเราเนี่ย เราก็อาจจะ ต้องทำความเข้าใจเขานิดนึงว่าเขาเป็นอย่างนี้นะ เขาถึงคิดได้แบบนี้ ได้คิดได้แค่นี้อะไรเนี่ยครับ อย่าเอาตัวเองไป ขลุกอยู่กับคนพวกนี้ อย่าไปเกลียดไปโกรธเขานะครับ เสียเวลาชีวิตมากๆนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับ ต่อไปให้ความรู้สึกดีในการปกป้องคุณนะครับ จริงความรู้สึกดีๆที่เรามีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ความสำเร็จเล็กน้อยๆบางอย่างเนี่ย ก็คือความรู้สึกดีเนาะเราก็เอาความรู้สึกที่ดีที่เราคิดว่าเขาอาจจะเป็นแบบนั้นเขาเลย มีพลังลบแบบนี้ อันนี้ก็คือความรู้สึกดีๆที่เราให้เขาเราก็จะ จบแค่นี้นะครับ เราจะไม่คิดอะไรมากกว่านี้นะครับ ถัดไปเขาก็จะพูดถึงการยอมรับตัวเองนะครับ จริงๆการยอมรับตัวเองเนี่ยชื่นชมในรูปลักษณ์ของตัวเองนะครับ จริงๆความหล่อเนี่ยหล่อหรือไม่หล่อสวยหรือไม่สวยเนี่ยก็ไม่ได้เป็น อุปสรรคในการทำนะครับ แต่ว่าการชื่นชมในรูปลักษณ์ของตัวเองเนี่ยทุกคนก็มีดีต่างกันไปนะครับหมายถึงว่า อย่างตัวผมเองก็ไม่ได้หล่อแต่ว่าผมก็มีความสามารถบางอย่างที่ คนอื่นทำไม่ได้นะครับ จริง แค่เราดูแลตัวเองสักหน่อยนะครับออกกำลังกายเราก็มีหน้าตาที่สดชื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาเราทำอะไรสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นการทำงานชิ้นหนึ่งสำเร็จเราก็อาจจะแบบ วันนั้นก็จะได้กินหมูปิ้งหมูย่างนะครับ อย่างตัวผมเองนะครับ ตอนเรียนจบก็จะมี อะไรเล็กๆน้อยๆเป็นของขวัญให้ตัวเอง เสมอๆนะครับ นี่ความอ่อนโยนแล้วก็ให้อภัยตัวเองนะครับจริงๆเมื่อเราทุกคนนะครับเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับสามารถทำผิดพลาดได้เนาะ จริงๆเมื่อการทำผิดพลาดแล้วคนอื่นด่าว่าเราก็ปล่อยเขาไปนะครับแต่สิ่งที่เราควรจะทำแล้วก็จัดการกับตัวเองคือ เราอันดับแรกต้องให้อภัยตัวเองก่อนเนาะ ว่าผิดแล้วก็ผิดไปแต่ว่า นอกจากการให้อภัยตัวเองเนี่ยเราต้องเรียนรู้ความผิดพลาดเพื่อมาแก้ปัญหาในครั้งถัดไปไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีกนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในบทที่5นะครับ เขาจะพูดถึงทำสิ่งที่หวังให้เป็นจริงนะครับ อันนี้นะ เป็นประเด็นสำคัญที่ ทำให้เรา สำเร็จได้เนาะ จริงๆคือเปลี่ยนความเชื่อมั่น ของคุณเนี่ย ในเล่มนี้ที่พูดไว้นะครับผม ติ๊กไว้ด้วย ความเชื่อในตัวคุณเนี่ยถ้าคุณเชื่อว่าทำได้เนี่ยไม่ว่าอะไรก็ทำได้นะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยเขียนไว้หน้าจอเลย ว่า ในเมื่อคนอื่นทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้นะครับเช่นการเรียนป.โทเป็นต้นนะครับทุกคนบอกว่ายากโน่นนั่นนี่นะครับแต่คนก็เรียนจบเยอะแยะนะครับ แล้วก็ทำได้เนี่ย ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับแค่เรามีกำลังใจนะครับแล้วก็เราต้องพูดกำลังใจให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆนะครับ ซึ่ง การเอาอะไรมาแปะไว้ข้างฝาเนี่ยข้างที่เราเห็นเป็นประจำเช่นประตูหรือที่โต๊ะทำงานอะไรเนี่ยครับ เราก็จะมีกำลังใจในการผลักดันตัวเองให้ไปถึงจุดๆนั้นได้เนาะ ก็จดเป้าหมายไว้ แปะไว้เลยว่าเราจะไปทำ อันนั้นเมื่อไหร่อันนี้เมื่อไหร่นะครับหรือเราจะไปอยู่จุดไหนนะครับแล้วก็ แปะไว้นะครับเมื่อเราเห็นเป็นประจำ เราก็จะหาทางไปที่จุดหมายนั้นให้ได้นะครับ บทที่6นะครับก็จะเป็น การพูดถึง ทำสิ่งที่หวังไว้ ให้เป็นจริงนะครับโดยการลงมือทำนะครับ ไอ้ทุกอย่างที่เรากล่าวมาก่อนหน้านี้เนี่ยครับมันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าขาดการลงมือทำนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องไม่กลัวก่อนว่าเราจะทำลงไปแล้วมันจะ เสียหายนู่นนั่นนี่นะครับ เราต้องคิดไตร่ตรองมาในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ลองลงมือทำดูนะครับ แล้วก็ ความกลัวอีกอย่างหนึ่งที่คนจะไม่ลงมือทำกัน คือการไปฟังคนอื่นว่า อันนี้ทำไม่ได้หรอกอันนี้ทำไม่ได้หรอก อันนี้ผมเจอมาเยอะครับผมก็ถามว่า เขาว่าทำไม่ได้เนี่ยใครเขาเป็นใครนะครับ จริงๆสุดท้ายแล้วผมลงมือทำมันก็ได้นะครับ หลายๆครั้งนะครับในหลายๆครั้ง แต่ว่าในบางเรื่องสิ่งที่เราลงมือทำแล้วทำไม่ได้อันนั้นเราก็จะได้เจอด้วยตัวเองว่ามันทำไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็ต้องลองลงมือทำดูด้วยตัวเองก่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาบอกมาว่าทำไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้เขานี่ใครคนที่บอกเรานี่ยังตอบไม่ได้เลยนะครับ การผัดวันประกันพรุ่งทำให้ เราพลาดความฝันนะครับ เราไม่ควรผัดวันประกันพรุ่งนะครับอย่างตัวผมเองนะครับช่วงนี้ก็ เน้นออกกำลังกายนะครับก็น้ำหนักลงมาเกือบ10กิโลแล้วนะครับ ในระยะเวลาประมาณ60ถึง80วันนี้นะครับ ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับสะสม จริง ความเชื่อมั่นกับความกลัวเนี่ยมันเป็น อะไรบางๆกั้นอยู่เส้นบางๆกั้นอยู่เนาะ เราเชื่อมั่นว่าทำได้แต่เรากลัวว่า คนนั้นจะเดือดร้อนคนนี้จะมีปัญหากับเราอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆลองเถอะครับ ถ้า เราทำแล้ว มันมีคนที่เสียประโยชน์เขาก็จะไม่โอเคกับเรา เสมอๆครับแต่เราไม่ควรไปแคร์คน ทั้งโลกนะครับถ้าเราไปแคร์คนทั้งโลก ชีวิตนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็จะมีคนที่เสียประโยชน์คนที่ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำเป็นบางอย่างนะครับ แต่ถ้ามันถูกนะครับเราก็ไม่ต้องแคร์อะไรนะครับถ้ามันถูกกฎหมายถูกระเบียบถูกจริยธรรมนะครับทำไปได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับบทที่7นะครับความเจ็บปวดและความมุ่งมั่นนะครับ จริงความเจ็บปวดเนี่ยไม่ได้พูดถึงการเจ็บปวดในเรื่องร่างกายนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นด้านจิตใจนะครับ เมื่อคนเราทำผิดพลาดเนี่ยเราก็จะรู้สึกเจ็บปวด ในกาย ไม่เท่าไหร่เนาะแต่การ เจ็บปวดในใจเนี่ยเมื่อเราทำผิดพลาดเราก็จะมักจะเจอคนด่า พอเจอคนด่าแล้วเราจะไม่กล้าแก้ปัญหาไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ความเจ็บปวดนี้ผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาเช่นกันนะครับ แต่สุดท้ายถ้าเราทำผิดพลาดแล้วเราไม่แก้ไขแล้วเราไม่ปรับปรุงตัวเองนะครับสุดท้ายมันก็จะผิดอยู่อย่างนั้นแหละครับ คนที่ด่าก็จะด่าอยู่อย่างนั้นแหละครับจน ผมเองเนี่ยเลยต้องแก้ปัญหาโดยการ ทำใหม่ปรับปรุงใหม่ จนไอ้คนที่เคยด่าเราเขาก็ไม่กล้าด่าเราแล้วนะครับ ถัดไปนะครับ จุดมุ่งหมายของเราต้องสูงขึ้นนะครับ เราอย่าอยู่เป้าหมายเดิมๆนะครับ ถ้าเป้าหมายเดิมเราถึงแล้วเนี่ย อย่างของผมเนี่ยเป้าหมายคือการสอบราชการผมถึงแล้ว ผมก็ขึ้นไปอีก step หนึ่งในการปรับตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเป้าหมายเราไม่จำเป็นต้องหยุดอยู่กับที่ที่เดิมนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยการบรรลุความสุขที่แท้จริงเนี่ย จริงๆการทำงานอย่างมีแรงบันดาลใจ หรือการทำงานที่เรามีความสุขเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหนหรืออยู่จุดใดนะครับ สุดท้ายแล้ว ถ้าเราเปลี่ยน mindset ให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ในทุกๆงานที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็งานมันจะออกมาดี เราก็จะมีความสุขไม่เครียดนะครับ จริงๆก็ทำให้พอดีกับเวลานะครับ อาจจะไม่ต้อง เยอะมากมายแบบผมนะครับ แต่ว่า ส่วนตัวผมเองได้ทำงานในหน้าที่ในภาระหน้าที่ แล้วก็ยังมีงานจิตอาสาเพิ่มเติม ซึ่ง ทั้งสองงานเนี่ยผม ก็มีความสุขกับงานนะครับ จริงๆทำให้ ผมเองเนี่ยก็จะมีแรงผลักดันนะครับ ก็จะมีทั้งแรงชมและแรงด่าคนที่ชอบและไม่ชอบนะครับ อันนี้ก็ ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนอื่นไปนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรเนี่ย ดีแล้วก็ควรทำต่อไปนะครับ ช่วงนี้ผมก็หาหนังสือจาก Shopee มาอ่านแล้วก็มารีวิวให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง PETCH Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในหนังสือเล่มถัดไปนะครับ สวัสดีครับ